มาขึ้นในหัวข้อการแยกตัวประกอบของพหุนาม ซึ่งเป็นเรื่องที่2ของคณิตศาสตร์เพิ่มเติมม.3 เล่ม1กันนะคะ สำหรับเรื่องนี้ก็เป็นการแยกตัวประกอบของพหุนามตามชื่อเรื่องเลย แต่ว่าการแยกตัวประกอบเนี่ยน้องๆไม่ได้เจอ ในม.3 เป็นครั้งแรก น้องๆเคยเจอมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าสำหรับตอนนี้เนี่ยเราจะมาแยกตัวประกอบของพหุนามโดยใช้เทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งเป็นเทคนิคใหม่ๆที่ ยังไม่เคยเจอมาก่อน แต่ว่ามันจะทำให้น้องๆเนี่ยสามารถแยกตัวประกอบของพหุนามบางอันที่ ตอนก่อนหน้านี้น้องๆแยกไม่ได้ หรือว่าก่อนหน้านี้ คิดนานมากๆ แต่ว่าสำหรับบทนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้น้องๆคิดได้เร็วยิ่งขึ้น แล้วก็สำหรับบางอันที่น้องๆเคยคิดว่ามันแยกไม่ออกเนี่ย จริงๆแล้วมันอาจจะแยกออกโดยใช้เทคนิคที่น้องๆจะเรียนต่อไป อย่างเช่นเทคนิคในเรื่องของผลต่างกำลังสองหรือว่าการจัดให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ แล้วน้องๆก็ยังได้เรียนในเรื่องของทฤษฎีบทของ เศษเหลือด้วย เพราะฉะนั้นก็เราลองมาเรียนรู้ในเรื่องของบทนี้กันต่อเลยดีกว่าค่ะ สำหรับหัวข้อแรกที่เราจะเรียนก็คือเป็นเรื่องของการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี2ที่เป็นผลต่างของกำลังสอง คำว่าผลต่างของกำลังสองมันหมายถึงว่า เอาจำนวน2จำนวน หรือว่าพจน์2พจน์มายกกำลังสองเสร็จแล้วก็หาผลต่างของมัน หรือก็คือเอามาลบกันนั่นเอง หรือว่าน้องๆอาจจะเคยเห็นมาแล้ว มันจะเขียนอยู่ในรูปของ a กำลังสองลบ b กำลังสองแบบนี้นะคะ เรามาดูกันว่า ผลต่างกำลังสองแบบนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องยังไงกับการแยกตัวประกอบของพหุนาม มาดูกันเลยค่ะ สำหรับความรู้ที่ต้องใช้ในหัวข้อนี้เนี่ยมีอยู่2อย่าง หลังจากที่น้องๆได้รู้ความรู้ใน2หัวข้อไปนี้ไปแล้วเนี่ยนะคะ น้องๆก็จะสามารถทำการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี2ที่เป็นผลต่างของกำลังสองได้อย่างแน่นอน มาดูกันเลย ความรู้แรกที่ต้องใช้ก็คือ สูตรการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี2ที่เป็นผลต่างกำลังสองหรือก็คือ a กำลังสองลบ b กำลังสองเหมือนที่พี่เขียนเอาไว้ให้ดูก่อนหน้านี้ ผลต่างกำลังสองคือ a กำลังสองลบ b กำลังสอง น้องๆอย่าสับสนนะคะ ผลต่างกำลังสองกับกำลังสองของผลต่างเนี่ยไม่เหมือนกัน ผลต่างกำลังสองสามารถเขียนได้แบบนี้ แต่ถ้ากำลังสองของผลต่างจะเขียนได้แบบนี้ กำลังสองของผลต่าง ไม่งงใช่ไหมคะ คำว่ากำลังสองของผลต่างก็คือเอาผลต่างมายกกำลังสอง แต่ถ้าผลต่างกำลังสองเนี่ยต้องกำลังสองก่อน แล้วค่อยหาว่ามันต่างกันเท่าไหร่ ถ้าสมมุติว่าน้องๆอาศัยความเข้าใจน้องๆก็ไม่จำเป็นต้องจำก็ได้นะคะ แต่ถ้าน้องๆคนไหนฟังแล้วไม่เข้าใจจะจำไปเลยก็ได้ค่ะ สำหรับผลต่างกำลังสองเนี่ย คือ a กำลังสองลบ b กำลังสอง เราสามารถ แยกออกมาเป็น2วงเล็บได้ เป็น a ลบ b คูณกับ a บวก b เมื่อ a กับ b เนี่ยเป็นพหุนาม ถ้าไม่เชื่อน้องๆลองคูณกระจายดูนะคะ อย่าลืมว่าถ้าสมมติว่าเป็น2วงเล็บคูณกันแบบนี้เราจะต้องคูณกระจาย เข้าไป มาดูที่ a กันก่อน a คูณ a ออกมาเป็น a กำลังสอง a คูณ b ออกมาเป็น ab ลบ b คูณ a ก็คือลบ ab ลบ b คูณบวก b ก็เป็นลบ b กำลังสอง ab ลบ ab เหลือ0เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือแค่ a กำลังสองลบ b กำลังสอง เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยบอกได้ว่าถ้าสมมุติว่าน้องๆเจอ ผลต่างกำลังสองแบบนี้เนี่ยเราสามารถแยกตัวประกอบของมันออกมาได้เป็น a ลบ b คูณกับ a บวก b แบบนี้ได้เลย ซึ่งถ้าไม่เชื่อก็ลองคูณกระจายเข้าไป แล้วมันจะได้กลับออกมาเป็นตัวเดิมแบบนี้เลย ก็อันนี้ก็คือความรู้ที่ต้องใช้สำหรับหัวข้อนี้อันแรก มาดูความรู้ที่ต้องใช้อันที่2กันต่อดีกว่าค่ะ สำหรับความรู้ที่ต้องใช้อีกอันนึงก็คือเรื่องของกลที่2หรือก็คือเรื่องที่เราเรียนมาแล้วก่อนหน้านี้ เขาบอกว่า root a ยกกำลังสองเนี่ยมีค่าเท่ากับ a เมื่อ a เป็นจำนวนจริงบวกหรือ0น้องๆยังจำได้ใช่ไหมคะว่า root a ยกกำลังสองเนี่ยจะต้องมีค่าเท่ากับ a แต่ว่า a ตัวเนี้ยจะเป็นได้แค่บวกหรือว่า0เท่านั้น ถ้าสมมติว่า a เป็นลบเนี่ยมันจะไม่มีค่าเท่ากับเท่านี้นะคะ ให้น้องๆจำไว้เสมอด้วย ถ้าสมมติว่าน้องๆนำความรู้ที่ได้กล่าวมา ใช้ในการแยกตัวประกอบของพหุนามที่มีผลต่างเป็นกำลังสองได้ ก็แปลว่าน้องๆสามารถเข้าใจในบทนี้ ไปแล้ว1ใน4ค่ะ เราลองมาดูกันที่ตัวอย่างกันต่อเลย ว่าใช้ความรู้แค่2หัวข้อนี้จะทำให้สามารถ แยกตัวประกอบของพหุนามที่เป็นดีกรี2ได้จริงๆหรอ ที่เป็นผลต่างกำลังสองได้จริงหรอ มาดูกันเลยค่ะ สำหรับข้อแรกจงแยกตัวประกอบของ x กำลังสองลบ2เราจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเรามี x ที่ยกกำลังสองอยู่แล้ว แล้วมันก็ลบอยู่กับ 2 แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันยังไม่ใช่อะไรที่ยกกำลังสองถูกไหมคะ คือเรื่องนี้เรากำลังเรียนในรูปแบบของ a กำลังสองลบ b กำลังสองแบบนี้ เราได้ตัวหน้ามาแล้วว่ามันเป็น x ยกกำลังสอง แต่ว่าตัวหลังเนี่ยมันยังเป็น2อยู่ แต่ว่าเราต้องการทำให้มันเป็น2กำลังทำให้มันเป็นอะไรสักอย่างยกกำลังสอง เรามาดูกันว่าเราจะทำยังไง สำหรับข้อนี้ x กำลังสองลบ2เราจะมาช่วยกันจัดรูป น้องๆคิดว่าอะไรยกกำลังสองเราได้2เอ่ย คำตอบก็คือรูท2นั่นเอง รูท2กำลังสองได้2พี่ก็เลยเขียนออกมาเป็นรูปแบบนี้ ถ้าเขียนออกมาแบบนี้น้องๆจะเห็นว่ามันอยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองแล้ว x กำลังสองลบรูท2กำลังสอง เพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนตัวนี้ให้อยู่ในรูปของ2วงเล็บคูณกันได้ เป็น x บวกรูท2คูณกับ x ลบรูท2แบบนี้ น้องๆตามทันไหมคะ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองมีค่าเท่ากับหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลัง ดังนั้น x กำลังสองลบ2ก็เลยมีค่าเท่ากับ x บวกรูท2คูณอยู่กับ x ลบรูท2นั่นเอง เสร็จแล้วเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้น เราลองไปดูตัวอย่างที่2กันต่อดีกว่าค่ะ ข้อนี้เขาก็ให้เราแยกตัวประกอบของ1ส่วน 4x กำลังสองลบ5มาดูกันค่ะ1ส่วน 4x กำลังสองลบ5สำหรับหัวข้อนี้เนี่ยเราจะต้องพยายามจัดให้มันอยู่ในรูปของตัวหนึ่งยกกำลังสองลบด้วยอีกตัวหนึ่งยกกำลังสองถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาช่วยกันจัด1ส่วน 4x กำลังสองให้อยู่ในรูปก้อนก้อนหนึ่งยกกำลังสองกันดีกว่า1ส่วน4เนี่ย1ส่วน 4x กำลังสองอ่ะมันก็คือ1ส่วน 2x ทั้งหมดยกกำลังสอง ถ้าไม่เชื่อก็ลองกระจายกำลังสองกลับเข้าไป1ส่วน2ยกกำลังสองก็ได้1ส่วน4 x กำลังสองก็ x กำลังสอง เพราะฉะนั้นก็ยังตรงกันแล้วนะคะ ต่อมาต้องจัด5ให้อยู่ในรูปกำลังสอง อะไรเอ่ยยกกำลังสองได้5คำตอบก็คือรูท5นั่นเอง ข้อนี้ก็เลยได้ออกมาว่า1ส่วน 2x ทั้งหมดยกกำลังสองลบรูท5กำลังสอง หลังจากจัดให้เป็นผลต่างกำลังสองได้แล้วก็ทำการแยกเป็น2วงเล็บได้เป็นหน้าบวกหลัง คูณอยู่กับหน้า ลบหลังค่ะ ทีนี้เราก็เลยสามารถแยกตัวประกอบออกมาได้แล้ว ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ดังนั้น1ส่วน4 x กำลังสองลบ5มีค่าเท่ากับ1ส่วน2 x บวกรูท5คูณอยู่กับ1ส่วน2 x ลบรูท5ค่ะ ก็เสร็จไปสำหรับตัวอย่างที่2เสร็จแล้วก็ไปดูตัวอย่างที่3กันต่อค่ะ ตัวอย่างที่3จงแยกตัวประกอบของ8ลบ วงเล็บ x ลบ3ทั้งหมดยกกำลังสอง สำหรับข้อนี้ก็เหมือนเดิมเราต้องพยายามจัดรูป ให้อยู่ในรูปของหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเราได้หลังกำลังสองออกมาแล้วว่ามันเป็น x ลบ3กำลังสองเพราะฉะนั้นเราจะมาดูข้างหน้า ต้องดูว่า8มีค่าเท่ากับอะไรยกกำลังสอง คำตอบก็คือ รูท8นั่นเอง ซึ่งรูท8ถ้าเราเขียนออกมาเราจะพบว่ามันมีค่าเท่ากับ2รูท2เพราะฉะนั้นข้อนี้พี่ก็เลยเขียนว่า2รูท2ยกกำลังสองลบด้วยข้างหลังมันจัดมาให้แล้วก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนมัน ทีนี้เราก็จะได้ว่ามันอยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองเรียบร้อย พอมันอยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองเรียบร้อยเราก็ แยกเป็น2วงเล็บได้เป็นหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง สำหรับข้อนี้ก็เลยออกมาเป็น2รูท2บวก หลังคือ x ลบ3แล้วก็หน้าลบหลังหน้าคือ2รูท2ลบหลังหลังคือ x ลบ3เราได้เป็น2วงเล็บคูณกันแล้ว แต่ว่า เพื่อให้มันสวยงามมากยิ่งขึ้นพี่จะทำการถอดวงเล็บของ x ลบ3ออกไป ได้ออกมาเป็น2รูท2บวกกระจายเข้าไปเป็นบวก x บวกลบ3เป็นลบ3ส่วนวงเล็บหลัง2รูท2อยู่เหมือนเดิมเอาลบกระจายเข้าไปกลายเป็นลบ x ลบลบ3เป็นบวก3หรือถ้าเราต้องการจะเขียนให้สวยกว่านี้พี่ขอย้าย x ไปอยู่ ข้างหลังของแต่ละวงเล็บเลยนะคะก็เลยออกมาเป็น2รูท2ลบ3บวก x คูณอยู่กับ2รูท2บวก3ลบ x นั่นเอง ทีนี้เราก็เลยสามารถแยกตัวประกอบของเจ้าตัวนี้ออกมาได้แล้วให้ออกมันก็เลยได้อันนี้เป็นคำตอบนั่นเอง ดังนั้น 8 ลบวงเล็บ x ลบ3ยกกำลังสองก็เลยแยกตัวประกอบออกมาได้เป็น2รูท2ลบ3บวก x คูณอยู่กับ2รูท2บวก3ลบ x ค่ะ เสร็จแล้ว เราก็ไปดูกันที่ตัวอย่างที่ 4 กันต่อเลย สำหรับตัวอย่างที่ 4 นี้ จงแยกตัวประกอบของ 2x บวก7ยกกำลังสองลบ12สำหรับข้อนี้พี่อยากให้น้องๆลองไปทำเองดูก่อน ถ้าทำเสร็จแล้วไปเปิดเทปถัดไปเพื่อฟังเฉลยนะคะ
กินแท่งนี้นะกัน โหสอนต่อก็ได้